มาอีกแล้วจ้าเมนูยอดฮิตที่ลูกเพจขอกันมาแบบล้นหลามต้มแซ่บเอ็นแก้วนั่นเองค่ะเสิร์ฟแซ่บแซ่บร้อนๆกับข้าวสวยโอ้โหปาดเหงื่อสุดไรสุดเอ็นแก้วนุ่มเด้งดึงสู้ลิ้นละลายในปากใครที่ไม่เคยกินเดียนแนะนำเลยนะจ๊ะจะบอกว่าต้องถูกใจกันอย่างแน่นอนเพราะว่าเดียนปรุงรสให้แซ่บถึงใจไม่พอเดียนใส่พริกทอดลงไปด้วยเวลากัดโดนนี่สะดุ้งสุดๆไม่ไหวแล้วค่ะเราไปจดสูตรทำตามกันเลย ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะ ตะไคร้ค่ะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นนำมาหั่นแฉลบเป็นชิ้นๆเลยจ้ะ เสร็จแล้วไปต่อกันเลยที่ผักชีฝรั่ง ซอยเป็นชิ้นๆเลยจ้า เสร็จแล้วเรานำไปพักไว้ก่อนมาต่อที่เอ็นแก้วค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆกำลังทานนะจ๊ะ อันเนี้ยละเดียนบอกเลยว่าทีเด็ดเวลาเคี้ยวนี้กรุบมากฟินสุดใครไม่เคยลองอยากให้ลองดูค่ะ เสร็จแล้วไปเตรียมต้มกันขั้นตอนการต้มตั้งหม้อเทน้ำลงไป จากนั้นใส่เกลือลงไปนิดหน่อยตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดเมื่อส่วนผสมเริ่มส่งกลิ่นหอมและน้ำเดือดสักหน่อยเทเอ็นแก้วลงไปจ้ะ ตามด้วยผงปรุงรส น้ำปลา น้ำมะขามเปียก คนเลยค่ะให้ส่วนผสมเข้ากันต้มไปเรื่อยๆให้เอ็นแก้วนิ่มเลยนะ ชิ้นก็จะใสๆขึ้นนั่นเองค่ะสังเกตเมื่อเอ็นแก้วใสขึ้นเล็กน้อยใส่ข้าวคั่ว พริกผัด มะนาว ผักชีฝรั่ง คนส่วนผสมให้เข้ากันขั้นตอนนี้กลิ่นหอมเตะจมูกเวอร์ ตบท้ายด้วยพริกทอดหอมๆแล้วเราก็จัดเสิร์ฟกันเลยจ้าพร้อมแซบแล้วค่ะเมนูต้มแซบเอ็นแก้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยไม่ยากเลยใช่ไหมจ๊ะเดียนบอกแล้วว่าให้จดสูตรตามไม่ก็แชร์เก็บไว้ได้เลยนะทำแล้วอย่าลืมแชร์ภาพมาอวดเดียนด้วยค่ะทานกับข้าวสวยยิ่งอร่อยไปใหญ่อยากให้ลองทำตามเลยนะ